สวัสดีครับนิพลอุบล Channel มาขยายพันธุ์แหนแดงอีกแล้วครับผม ว่ากันว่า กะละมังบ่จำเป็นต้องใบใหญ่นะครับนี่ถ้าสองใบนี่ใส่ใบใหญ่ ไก่กินดีแล้วก็ ประสิทธิภาพ โปรตีน สูงเนาะครับเนาะ จากเลี้ยงไก่มาแบบ10 โต 10 โตช่วงนี้ก็คือเฉลี่ยมื้อละ8 ฟองก็โอเคครับผมเลี้ยงมาได้ ประมาณ 3 เดือนเนาะครับเนาะ เลี้ยงมา3 เดือนเลี้ยงที่แรกก็ ไข่บ่ทันเต็มที่ปานใดนะครับแต่ช่วงนี้ถือว่า ได้ผลดีมาก ก็สิเป็นการ ซอยประหยัดอาหารเม็ดเท่านั้นเนาะครับเนาะ อาหารที่เราจะซื้อนี่ก็คือ มันก็สิประหยัดลง ก็สิมีแหนแดงแล้วก็หญ้าหวานแล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็ห้ำครับผมห้ำเขาห้ำอ่อนห้ำแก่ได้เบิดครับ ก็เลยจะขยายไปอีกซื้อกะละมังมาอีก5 ใบครับผม บ่ต้องใส่กะละมังใหญ่เนาะใส่กะละมังประมาณนี้พอแล้วก็ ขี้งัว ไอ้น้ำหมัก ขี้งัวแห้งนะครับผม แต่ก่อนก็ใส่หลายตอนนี้ผมก็บ่ใส่หลายแล้วครับผม ใส่ให้พอว่า มี น้ำหมัก ขี้งัวกับพ่อครับผม ประมาณนี้พอ ที่จริงบ่มีก็ บ่เป็นหยังครับแต่ถ้ามีมันอาจจะ ได้ผลดีกว่า นี่ครับผมน้ำหมักขี้วัว ส่วนเนื้อแดงแหนแดงที่จะเอาขยายพันธุ์นี่ ตักเอาหม่องใดก็ได้ครับ อยู่ในที่มีอยู่นี่ มีอยู่นี่6 กะละมังนี่ ตักเอาหม่องใดก็ได้ครับผมตัก กระป๋องหน่อยนึงนี่ก็แทบจะขยายได้เบิดแล้วแทบจะเทลงได้เบิดแล้วครับผม เอานี่ก็ได้เอากะละมังใหญ่ นี่ครับผม มันมีแหนแดงอยู่แล้วนะ ไปลงไปก็ เอาลงไปเลยน้ำเปล่านี่ครับผม น้ำเปล่านี่ มาแล้ว หากะละมัง ขยายง่ายมากครับผม นี่ มาแล้ว นี่แหละครับผมการขยายพันธุ์แหนแดงนี่ถือว่า ลงทุนไม่มาก แต่ได้ประสิทธิภาพดีมากครับผม นี่อีกบ่กี่มื้อเพิ่นก็สิแตกตะเปาะแตะแปะขึ้นมาครับผม นี่แหละครับผมแหนแดงสำหรับ ให้ไก่ไข่ แต่ว่าอย่างอื่นก็น่าจะมีประโยชน์เบิดล่ะครับแต่ว่าผมใส่กับไก่อย่างเดียวนะครับผม เอาให้ไก่กินอย่างเดียวขอบคุณครับผม